lakoi Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูซัพพอร์ตที่เก่งมากๆตัวหนึ่งช่วงนี้นั่นก็คือ Dark Willow นั่นเองนะครับ แล้วไม่ได้เก่งในช่วงนี้เก่งมานานแล้วด้วย ตั้งแต่ช่วง ที ไอ สิบ เนี่ยทีม Spirit ที่เป็นแชมป์ก็ชอบใช้ฮีโร่ตัวนี้มาก ถึงขั้นที่ พี เอส จี แอล จี ดี เนี่ยแบนไปเลยในรอบชิงแชมป์เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆ และเกมนี้เนี่ยก็ถูกเล่นโดย eg crit นั่นเองนะผู้เล่นซัพพอร์ตที่เราชอบส่งมาทำซับอย่างโปรมากๆ เอาจริงก็เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาเล่นฮีโร่เยอะนะเล่นซัพพอร์ตแบบหลายตัวมากฮีโร่ pool เยอะมาก อย่าง Dark Willow เนี่ยก็เป็นระดับ Grandmaster level สามสิบ นะครับ นั่นหมายความว่าเล่นฮีโร่ตัวนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ดูจากข่าวเนี่ยน่าจะอยู่ทีม EG ต่อไปด้วยนะ ในการแข่งฤดูกาลต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นว่าไปแล้วเนี่ยเกมนี้มาดูกันว่า eg crit เล่น Dark Willow ไว้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดิน ผู้สนับสนุนของคลิปนี้ก็คือคลินิกกายภาพบำบัดรัชตะกายานะครับผม หากคุณมีอาการปวดคอบ่าไหล่หรือออฟฟิศซินโดรม การรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถช่วยคุณได้นะครับ เพียงแค่กดเบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม สาม สอง หนึ่ง ห้า หรือแอดไลน์รัชตะกายานะครับ ก็สามารถปรึกษาอาการทำนัดหมายและเข้ามารักษาได้เลยนะครับผม ใน Dota เนี่ยยังต้องมี support เลย ก็ให้คลินิกกายภาพบำบัดรัชตะกายาเป็น support ในชีวิตของคุณให้ใช้ร่างกายออกไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ Dark Willow เนี่ยก็เก่งมากๆตั้งแต่ช่วงยืนเลนแล้วนะครับ กับการโจมตีที่เร็วมากและ Bramble Maze ครับ สกิลหนึ่งกดมาเลยครับ Winter Wyvern ครับ โดน damage ไปนิดนึงเลยครับ สกิลหนึ่ง Bramble Maze เนี่ยจะทำการปล่อยรากต้นไม้แบบนี้นะครับ มันจะกระจายไปทั่วเลยนะในบริเวณ และศัตรูที่เดินเหยียบเนี่ยจะโดน damage และติด root แป๊บหนึ่ง สกิลนี้เนี่ยเทคนิคหลักก็คือเวลากดเนี่ยกดเล็งให้โดนเป้าหมายไปหนึ่งอันเลยนะครับ เวลากด Q เนี่ยมันจะเป็นสกิลเล็งพื้น และเราจะเห็นจุดแบบมันจะมีวงกลม layout ให้เราเลยว่ามันจะมีดอกไม้ขึ้นมาตรงไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการเล็งเนี่ยไม่ยากนะ คืออย่างถ้าเพื่อนเราเนี่ย stun เปิดก่อนเนี่ยเราสามารถเล็งรากไม้ใส่หัวศัตรูได้เลยแบบนี้นะเนี่ยกดใส่ พี เอ โดนหนึ่งอันไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่ตีธรรมดาต่อด้วย แค่สกิลหนึ่งเนี่ย Dark Willow เนี่ยก็กดเลนได้ดีมากแล้วเพราะนอกจากมันจะทำ damage ศัตรูเนี่ยมันยัง root ให้เราตีต่อ และไล่ศัตรูออกจากบริเวณที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ คือเขาจะไม่สามารถเดินไปเดินมาในดงดอกไม้เราได้ เพราะมีความเสี่ยงจะโดนติดรากนั่นเอง เลน Earthshaker กับ Dark Willow เนี่ยก็เป็นเลนที่โหดมากครับ eg crit เวลสองอัพ Cursed Crown มากดใส่ Winter Wyvern ติด stun และกาง Bramble Maze ใส่เท้า combo ต่อ และไล่ตีธรรมดาแบบไม่หยุดครับ Winter Wyvern เกือบตายไปเลยนะครับ สกิลสาม Cursed Crown นะครับจะเป็นการสามหัวศัตรูนะครับ และเวลาจะนับถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสัญลักษณ์บนหัวศัตรู พอนับครบปุ๊บศัตรูจะติด stun ทันทีแล้วมันจะระเบิดตรงนั้น stun ตัวรอบๆด้วยนะครับ skill สามเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำ damage แต่ว่าเป็น stun ที่ดีมากเพราะว่ามัน stun นานด้วยเลเวลแรกเนี่ยอัพมา stun หนึ่งจุดห้า วิ แต่พอเวลสุดท้ายเนี่ย Cursed Crown เนี่ย stun ถึง สาม วินะครับ เป็น stun เล็งเป้าเดี่ยวที่โหดมากแบบใช้ได้เรื่อยๆเลย และมันจะโกงในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมที่ศัตรูเนี่ยยังไม่ได้มีไอเทมมาแก้ทางไอ้ Cursed Crown ของเรา ซื้อ Magic Stick มาใช้ครับ กดอย่างคุ้มเลยครับ พี เอ เข้ามาตีปุ๊บกด Cursed Crown ใส่แล้วกด Magic Stick เด้งเลือดตัวเองครับ ทางนี้หันกลับไปตี พี เอ ต่อด้วยครับ กด Bramble Maze วางรากไม้ใส่แล้วยืนตีธรรมดาอัด พี เอ กด Faerie Fire มาแต่สุดท้ายครับ พี เอ ก็โดน Earthshaker ฟาดตายเหมือนกันครับ โอ้โห เป็นการเล่น support ที่ล่อ carry ให้เข้ามาหิวได้แบบนี้โคตรเจ๋งนะฮะ ก็จะเห็นว่าการออกไอเทมเริ่มต้นเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยไม่มี Magic Stick เนี่ยคือตายฟรีแน่นอน และ skill หนึ่งกับ skill สามของ Dark Willow เนี่ยก็ combo กันได้อย่างดีมากแล้วนะครับ เพียงแค่สอง skill เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้มีอีกสอง skill เลยนะ Dark Willow เนี่ยช่วงยืนเลนเนี่ยมีข้อเสียอย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือมันตีใกล้ไปหน่อย มันเป็นตัวตีไกลที่ตีไม่ค่อยไกลนะครับ คือเข้าข่ายเดียวกับลูน่าอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้ Winter Wyvern อย่างเงี้ยมันกด Arctic Burn มันก็อาจจะตอดเราได้โดยที่เราไม่สามารถตีคืนได้นะครับ ตอนนี้คริสนะครับก็มียาขวดอยู่ด้วยนะครับ ยังคงเล่นเลนกับ Earthshaker อยู่ มันเป็น support ที่เล่นแบบนี้โหดมากคือเล่นแบบ aggressive ในเลน ถ้าเกิดเพื่อนในเลนมี stun เนี่ยยิ่งโหดนะครับแบบ Earthshaker เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลสามครับคริสก็อัพ skill สอง Shadow Realm มาแล้วด้วยนะครับ มีสาม skill skill ละแต้ม Winter Wyvern วิ่งไล่เข้ามาครับ Bramble Maze ดักไปก่อนโดน root และ Cursed Crown ใส่ด้วย Cursed Crown นับถอยหลังมาและ stun หัวไปและ stun ไปโดน พี เอ ด้วยครับ Winter Wyvern เกือบตายครับคริสครับตีธรรมดาไปแล้วกด Shadow Realm อัด damage ไปอีกทีนึง แต่ Winter Wyvern มันกดยาเลือดขึ้นมาก็เลยยังรอดอยู่นะครับ เมื่อกี้คือการใช้ skill Shadow Realm ครั้งแรกในเกมนี้นะครับ เป็น skill ที่จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นร่างเงาแป๊บหนึ่งและชาร์จพลังขึ้นมานะครับ การโจมตีจากร่างเงาเนี่ยจะเพิ่มระยะให้เราตีไกลขึ้น และทำ damage โบนัสเป็นเวทตามเวลาที่เราชาร์จด้วย อย่างเมื่อกี้เนี่ย eg Crit เนี่ยต้องการแค่จะเพิ่มระยะเฉยๆ ไม่ได้ชาร์จพลังเยอะ damage มันก็เลยไม่ได้แรงมากนะ แต่จะเห็นว่ามันตีแบบไกลขึ้นเยอะเลยเพราะ Winter Wyvern เนี่ยโดนตีหนึ่งครั้งที่ทำให้ cancel ยาไปได้นะครับเจ้านี้ Shadow Realm ครับหลบการโจมตีของ Winter Wyvern และเตรียมพลังชาร์จตีเข้าไปแบบเต็มที่เลยนะ Winter Wyvern โคตรเจ็บนะเมื่อกี้ damage โบนัสเยอะมาก โดน พี เอ blink มาไล่ต่อจังหวะนี้ Magic Wand หมด พยายามวิ่งจุกป่านี้ Faerie Fire เด้งเลือดมาครับ และ Bramble Maze ครับ root พี เอ ไว้วิ่งหนีเข้าป้อม แต่โดน blink มาตีตายอยู่ดีครับช็อตนี้ไม่รอดครับ Earthshaker เนี่ยก็ได้ Winter Wyvern แต่ก็ตายเองเหมือนกัน แค่ต้นเกมนี้ก็บวกในเลนแบบยับยับแล้วนะครับเกมนี้ เทคนิคของสกิลสอง Shadow Realm เนี่ยคือตอนกดปุ๊บเราจะกลายเป็นร่างเงา และไม่โดนเล็งเป้าใดๆทำให้มันสามารถหลบอะไรก็ตามที่มันกำลังลอยมาหาเราได้อย่างเช่นหลบการโจมตีของ Winter Wyvern เมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถหลบอะไรที่มันอยู่บนพื้นได้ อย่างเช่นจังหวะนี้ครับเดินมา deny rune ครับ Batrider แค้นมาก deny rune regen กูลากกลับไปเลยด้วย Lasso นะครับจังหวะนี้คลิกครับจะกด Shadow Realm แต่ว่าช้าไปแล้วครับ Shadow Realm หลบ Flame Break ไม่ได้ครับโดนระเบิดไฟตายไปเลยนะตายสองรอบติดกันไปเลยในช็อตนี้นะครับ Dark Willow ครับเมื่อกี้ warp มาตายก็เลยต้องรอ cooldown ไป warp อย่างนานเลยครับพอ cooldown ไป warp มาปุ๊บ warp มาช่วยเลนบนครับ Storm ครับดูด Batrider ตายไปแล้ว Dark Willow ก็เลย cancel warp ไปเลยนั่นเองนะฮะด้วยความที่เลเวลน้อยจะจัดครับไหนๆ Storm ก็ไปละขอดูดเลเวลหน่อยแล้วกันนี่นะเลงลัด creep เลนกลางไปเลยนะ คือตอนนี้ของน้อยมากเลยวิลเลสกับ Magic Wand EG Crit ตอนนี้ไปเร่งเลเวลอยู่เลนกลางสักพักจนเลเวลห้าเลยนะครับได้ Shadow Realm สามแต้มเลย Shadow Realm เนี่ยเวลแรกมันเบาๆอยู่เพราะว่าไอ้โบนัส damage เนี่ยมันยังไม่ได้เยอะมากครับเก้าสิบแต่ตอนนี้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ Bramble Maze ใส่ Batrider ไปแล้วก็ Cursed Cloud ใส่ด้วย Batrider ครับได้น้ำแข็งก็จริงแต่ว่าโดนไอ้ Cursed Cloud stun หัวต่อก็เลยตายไปเลยครับและอัด damage อัดเต็มใส่ Winter Wyvern ไป Winter Wyvern ครับมี Raindrop block แต่โดน Storm กับ Earthshaker ตามฆ่าได้เหมือนกันครับ Dark Willow ตอนนี้เวลหกครับอัพ Terrorize มาแต่กดไม่ทันโดน Marci ทุ่มตายก่อนนะครับ โอ้โหทีม Radiant ก็มากันเร็วมากครับ Earthshaker ครับตายตามไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสองแลกสองไปจังหวะนี้ ตอนนี้เนี่ยคริสครับก็ได้รองเท้าเขียวมาแล้ว Tranquil Boots ซึ่งเป็นรองเท้าหลักของ Dark Willow เลยนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมีปัญหาเลือดมากกับปัญหา mana เนื่องจากว่าสกิลเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ mana เยอะมากนะครับเป็นสาย int นะครับแต่ไม่มีอะไร regen เลือดเลยเพราะฉะนั้น Tranquil Boots จะช่วยได้เยอะมาก และตอนนี้คริสครับเนื่องจากเลนล่างว่างอยู่ ก็เลยมีการฟาร์ม creep ป่าโดยการกด Bedlam ครับสกิลหนึ่งใน ultimate ของเรานั่นเองครับจะเรียกภูตเราออกมาลอยรอบๆแล้วก็โจมตีศัตรูแบบสุ่มไปเรื่อยๆนะซึ่งเวลามันโจมตีเนี่ยมันโจมตีเร็วและแรงใช้ได้เลยนะครับแต่ระยะมันจะใกล้มากคือระยะเนี่ยมันตีแค่รอบตัวเราแค่นั้นเองแล้วก็กดฟาร์มป่าไปแล้วนะฮะสกิลนี้เนี่ยใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับฟาร์มแบบเมื่อกี้ก็ได้และใช้อัด damage ใส่ฮีโร่ก็ได้นะครับและนั่นเป็นเพียงแค่หนึ่งในสอง ultimate ของเราเท่านั้นเป็นฮีโร่ที่มี ultimate สองสกิลโอ้โหบ้าไปแล้ว cooldown แยกกันด้วยแต่แค่ใช้พร้อมกันไม่ได้แค่นั้นเองนะ เดินมาดักข้างหลังเลนกลางตรงนี้นะแล้วมี Storm Spirit ครับที่อยู่ข้างๆกำลังวิ่งเข้ามา Batrider ครับจับอันนี้เข้ามา Dark Willow ดักอยู่แล้วครับเปิด Terrorize โดนสองตัวติด fear แบบนานๆแถม Bramble Maze เข้าไปด้วยและ Bedlam อัด damage Batrider ตายไปเลยนะครับโคตรเท่นะช็อตเนี้ย สกิลอีก ulti หนึ่งของเราครับ Terrorize นะครับเป็นการโยนภูตของเราไประเบิดที่พื้นเป้าหมายมันจะติดสถานะกลัวใส่ศัตรูทั้งหมดในบริเวณนั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งกลับบ้านแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนโดน stun น่ะ ก็เป็นเหมือน stun หมู่ดีๆนี่เองนะครับ และยังไม่จบครับคริสวิ่งมาเลนล่างบวกต่อครับ เดินมาถึงใส่ Cursed Crown ใส่มาซี่ครับ Bramble Maze อัดไปมาซี่ติด stun จาก Cursed Crown เปิด Bedlam ไถต่อมาซี่ตายไปเลยนะครับ และคริสครับยังไม่จบเพียงแค่นั้น วิ่งมาไล่ตีรูบิกหนึ่งที double kill ไปแบทไรเดอร์เดินมาถึง Cursed Crown ครับกำลังวน cooldown กลับมาคริสทิ้งระยะห่างยืนตีไป และ Cursed Crown ใส่หัวไปอีกรอบหนึ่งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ stun หัวไปครับแบทไรเดอร์ครับเจอ Bramble Maze อัดที่พื้นไปอีกด้วยครับแบทไรเดอร์ตายครับและคริสชาร์จ Shadow Realm มายิงใส่วินเทอร์เวน triple kill นะ โคตรเท่เลย Dark Willow ครับขอแค่เลเวลไม่ต้องมีของอะไรเลยนะครับก็ fight ได้โหดมากๆแล้วนะและนี่แหละคือคุณสมบัติของฮีโร่ support ที่ยอดเยี่ยมนะครับ หลังจาก fight เมื่อกี้เนี่ยก็มีช่วงที่ Dark Willow ครับมายืนเก็บเลเวลเลนบนคนเดียวด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะตอนนี้คริสเนี่ยก็อัพ skill Shadow Realm เต็มแล้วและอัพ Bramble Maze ตามขึ้นมาครับการอัพ skill เนี่ยปกติก็จะอัพ skill สองนำเนื่องจากได้ damage เพิ่มขึ้นเยอะมาก Shadow Realm อัพเต็มเนี่ยเมื่อกี้ได้ถึงสามร้อยหกสิบ damage นะครับจังหวะที่ยิงใส่ Winter Wyvern น่ะและ cooldown ก็เร็วมากด้วย cooldown สิบสี่วิเร็วขึ้นเยอะเลยนะและ Bramble Maze เนี่ยยิ่งอัพเยอะก็ยิ่ง root นานและ damage แรงเช่นกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เพื่อนฟาร์มอยู่นะครับคริสนี่ก็ยืนดันเลนบนไปค่อยๆตีไปครับ Dark Willow เนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ที่ฟาร์มเร็วเท่าไหร่เพราะว่าไม่มี skill เคลียร์ creep เลยนะฮะก็ต้องอาศัยอัด creep ทีละตัวไปแล้วก็นี่ครับใช้ Bedlam ช่วยนะในการฆ่า creep ให้ได้เร็วขึ้นนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะกดได้เลยครับพอ พี เอ เข้ามาปุ๊บครับมีกด Shadow Realm หลบคือสังเกตว่า Shadow Realm เสร็จปุ๊บเนี่ย พี เอ ตีไม่ได้ครับติดสถานะไม่สามารถโดนเล็งเป้าได้ พี เอ ตีไม่ได้แล้ว warp หนีได้เลยนะครับชิลมากๆวิ่งมาเลนกลางต่อครับรูบิกโดน Fissure ครับ Dark Willow วิ่งตามเข้าไปทางนี้สตอมได้ฆ่ารูบิกไปแล้วครับคริสยังไม่ได้กด skill อะไรครับ เจอมาซี่ปุ๊บกด Cursed Cloud ใส่หัวทันทีครับ skill สามเนี่ยจะกดเร็วมากครับกดเป็น skill แรกตลอดและโอ้โห Bedlam อัด damage ใส่วินเทอร์เวนวินเทอร์เวนตายไปเลยครับโดน Bedlam กับ Shadow Realm แบบชาร์จเต็มๆอัดใส่นะนี่คือจุดเด่นมากของ Dark Willow คือเป็น support ที่ทำ damage ได้สูงมากนะครับโจนี้หนีไม่ทันโดนเบลเดอร์ดึงกลับมาตายไปเลยเหมือนกันนะ โดน Lasso กด skill ไม่ได้ ทีม Radiant นี่ก็โหดเหมือนกันครับเก็บคืนไปถึงสามตัว ตอนนี้ eg Crit ครับก็ได้ Blink Dagger มาแล้วครับ Dark Willow เนี่ยสามารถซื้อ Blink ชิ้นแรกได้เลยครับและเอาจริงเนี่ยไม่ใช่ไอเทมจำเป็นด้วยนะเป็นเหมือนไอเทม optional อ่ะทำให้เราตำแหน่งตัวเองได้ดีขึ้นนะครับเอาจริง Dark Willow บางเกมเนี่ยออกอย่างอื่นได้นะทางนี้เจอ Winter Wyvern ครับกด Cursed Cloud ใส่ Winter Wyvern ตายไปเลยนะแบบง่ายดายมากๆครับทางนี้ทีม Dire เล่นกันอย่างสามัคคีสี่คนวิ่งไล่เข้ามาด้านบนต่อสเปกเตอร์เนี่ยก็ฟาร์มอยู่ป่าด้านล่างเพราะว่าสามารถกด ulti มาแจมได้ตลอดเวลา ทีม Dire จะเอาป้อม tier หนึ่งด้านบนให้ได้ครับ Storm พุ่งมาอีกรอบแล้วเจอ Winter Wyvern Dark Willow ช่วยกด Bramble Maze ติด root ใส่มังกรน้ำแข็งตายไปแล้วครับ Earthshaker เจอ Rubick ครับคลิกครับ blink มาอัด Curse Cloud และกด Blade Ram ใส่ด้วย Shadow Realm ปิด damage ไปได้ kill ไป สอง ตัวในเวลาเดียวกันเลยนะครับ โอ้โห damage แรงจัด จะเห็นว่า blink เนี่ยทำให้เราเข้าประชิดเป้าหมายได้ง่ายขึ้น และอัด damage ด้วย Blade Ram ได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะครับ เพราะว่า Blade Ram เนี่ยต้องอยู่ใกล้ตัวเลย ถึงจะโดน damage จังหวะที่เพื่อนด้านบนเริ่มถอยมาเนี่ย Crit มีการ warp มาด้านล่าง และมาแอบยืนซ้อน Spectre อยู่ในป่าครับ เป็นเรื่องปกติที่เวลาเหมือนทีมโผล่เลนบนใช่ไหม แล้วศัตรูเห็นฮีโร่ที่ฟาร์มอยู่ในล่างตัวเดียวเนี่ยศัตรูเนี่ยมีสิทธิ์จะ smoke วิ่งมาหา Spectre ทั้งทีมได้เลยนะจังหวะนี้เนี่ย Crit เนี่ยก็เลยเดินมาซ้อนไว้เลยนะคือแบบมองการไกลไว้ก่อนนะ Spectre เนี่ยเห็น Dark Willow มาซ้อนก็สามารถฟาร์มได้ลึก ก็เลยนี่ครับปามีดเคลียร์ creep lane ไป อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ support ทำได้นะ ก็คือการยืนซ้อนอยู่ข้างหลังตัว carry โดยที่อย่าไปโผล่ใน map คือยืนแอบไว้ในป่านะครับ ถ้าเกิด carry โดนเข้ามาไหร่ก็กด Terrorize save ได้เลย คือ Dark Willow เนี่ยมันเป็นตัว save ได้ด้วย เป็นตัว save กับตัว damage ในตัวเดียวกันได้เลย เลเวล สิบสอง ตอนนี้ก็อัพ ulti แต้ม สอง และ skill หนึ่งเต็ม skill สอง เต็ม และมี talent ลบ cooldown ของ skill Shadow Realm ด้วยนะครับ Batrider ครับมาลาก Storm กลับไป Storm พุ่งเหนียวมาได้อยู่ Dark Willow เดินมาครับ และกด Shadow Realm ครับบินเข้ามา Terrorize ใส่กลางวงโดนฮีโร่สองตัวครับ Marci ติด fear เดินไปติด Bramble Maze Spectre มาไล่ตีต่อ Marci ครับอยู่กลางวงเลยครับ และ Spectre ครับโดน Marci โยนนะ พี เอ มาลุมด้วย เอ้า Spectre กับ Marci ตายพร้อมกันเฉยเลย Dark Willow โดน พี เอ โดดใส่ต่อแต่กด Shadow Realm บินหนีได้แบบชิวๆนะครับ คือ พี เอ นี่สังเกตว่าเอา Dark Willow ลำบากมากนะไอ Shadow Realm เนี่ย skill จุกเลย แล้วก็หนีออกมา แล้วก็มี blink นะครับช่วยหนีอีกต่อหนึ่งนะครับทำให้จังหวะนี้ครับ Dark Willow รอดออกมาได้นะครับ และเกมนี้ก็ยังคงมีความต่อเนื่องมากเพราะ Storm เห็น Bat ปุ๊บพุ่งใส่เลย Dark Willow blink ตามมาครับเห็น พี เอ มาพอดีเอาหวานดิ Bramble Maze Curse Cloud Blade Ram อัดแบบนี้ พี เอ ตายไปเลยนะ Phantom Assassin เนี่ยเกลียด Dark Willow มาก นอกจากตีไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย โดน damage เวทจาก Blade Ram นี่คือนอนได้เลยนะ ถ้าไม่มี บี เค บี นะ เก็บ carry ฝั่งตรงข้ามแบบชิวๆ และ blink มาหา Rubick ต่อ Shadow Realm ชาร์จพลังและฟาดเข้าไป โอ้โห damage โบนัสแบบเจ็บๆ Rubick ก็ตายไปอีกตัวนะ Dark Willow eg crit ครับเกมนี้ทำเกมแบบ non-stop score ตอนนี้ หก ห้า สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ Curse Cloud สามแต้ม stun นานขึ้นเยอะ เห็น Winter Wyvern แป๊บๆ blink อัดเลยครับ และ Blade Ram ใส่ครับถูเอาตัวถู และ Shadow Realm อัดไป solo kill แบบงามๆ และนี่คือ step การ solo kill คนของ Winter Wyvern นะ blink มา Curse Cloud Bramble Maze แล้วก็ Blade Ram แบบถูให้ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ Shadow Realm ไปด้วยวิ่งตามไปแล้วรอมันชาร์จเต็มแล้วก็เปี้ยงเข้าไปอีกทีนึง เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เกมนี้สวยงามเกินไป ช่วงนี้มีแต่ replay แบบจัดจ้าน ครีปตอนนี้ก็เลเวล สิบห้า แล้วครับ มีการมากด Bedlam ฟาร์ม creep เลนกลาง มี talent บวก Bedlam damage ด้วยนะครับ วิ่งมาเลนกลางแป๊บนึงครับ รูบิกพุ่งมาครับ แล้วโดนรูบิกยก กด Shadow Realm แบบชิวๆมากนะครับ พี เอ blink เข้ามาตีไม่ได้ คลิปไม่ตาย รูบิกตายเองเฉยเลยนะครับ คือ Dark Willow เนี่ย แค่กดปุ่มเดียวก็รอดได้เลยนะ ถ้าเกิดฮีโร่ศัตรูไม่มี skill ที่จำเป็นในการหยุดเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ draft ศัตรูด้วยว่ามี skill ที่แบบ stun ลงพื้นได้ไหม ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย อย่าง พี เอ เนี่ยมันไม่มีใช่ไหม แล้วก็ตีใช้การโจมตีอย่างเดียวอ่ะ คือกดปุ่มเดียวรอดเลย แล้วเป็นปุ่มเดียวที่ไม่มี delay เลยด้วยนะครับ Shadow Realm เนี่ยไม่มี delay นะครับ กดปุ๊บติดเลยนะฮะ ทีมได้ครับ เห็น พี เอ เมื่อกี้มันกด Black King Bar ลั่นไปแล้ว smoke ไหลมาหาคนต่อครับ คริสเห็น Batrider ใน vision ของ creep เลนบน Storm พุ่งมาหาและเจอ Batrider ครับ Dark Willow ครับ เติม Bramble Maze มาเติม Bedlam ตามปกติ คริสก็ได้ไปอีก kill หนึ่งนะ Dark Willow เกมนี้ kill โคตรเยอะเลย เนื่องจากเกมนี้เนี่ยต้นเกมกับกลางเกมเนี่ย Dark Willow เล่นโคตรดีนะแล้วก็มีตังพอสมควร ก็เลยทำให้ eg Crit เนี่ยเกมนี้ครับจะเหิมเกริมออกไอเทมชิ้นใหญ่เป็นชิ้น สอง เลยนะครับหลังจากได้ blink เนี่ยจะออก Hex ต่อเลยครับ ซึ่งสังเกตว่ามันเก็บเงินนานมากนะครับ ถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นทั่วๆไปเนี่ยจะทำแบบนี้ได้นะยากมาก แต่ด้วยความที่ Dark Willow เนี่ยมันมี Shadow Realm มันก็เลยตัดความจำเป็นของไอเทม support บางชิ้น เช่นแบบ Glimmer Cape อะไรอย่างเงี้ย ไอเทมเอาตัวรอดอย่างเงี้ย Dark Willow เนี่ยสามารถตัดพวกนั้นออกไปได้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ มันก็เลยมีเคสที่สามารถข้ามไปออก Hex แบบนี้ได้เลย ซึ่งถ้าเป็น support ตัวอื่นเนี่ยโอกาสทำได้แบบนี้น้อยมากนะครับ แต่ว่าอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นครับ เมื่อสเปกเตอร์ฟาร์มอยู่เลนล่างโดน smoke gank สี่คน สเปกเตอร์เป็นตัวที่ไม่มี Aegis ตายเฉยเลยครับ Dark Willow warp ลงมาครับ Storm ไล่ตามมาที่ พี เอ พี เอ เปิด บี เค บี สวนมา Dark Willow ยืนห่างๆ และจังหวะนี้ครับ ทีม Radiant ครับไล่มาต่อ พี เอ บี เค บี ครับหมดละ Dark Willow เปิด Bramble Maze และ Terrorize อัดหน้า พี เอ ครับ รวมถึง Cursed Crown ด้วย ทุก skill อัดใส่ พี เอ หมดเลย พี เอ ติด stun สามวิ blink ไป Bedlam อัด พี เอ ตายเลยนะ Dark Willow นะโคตรบ้าบอนะ Shadow Realm ครับหนีไปอีกรอบหนึ่งครับ และใช้พลังเต็มที่โยนใส่มาซี่อย่างเจ็บ Storm ตายหนึ่งชีวิตชิวๆมี Aegis Cursed Crown อัดไป ได้น้ำแข็งฮิวก็จริงแต่น้ำแข็งจบปุ๊บโดน stun ต่อมาซี่ครับโดน stun นิ่งๆตายไปเลยนะ Storm พุ่งมาดูดรูบิกต่อ Dark Willow Shadow Realm วิ่งตามมารูบิกจะ warp ครับแต่ไม่ทันนะโดน damage อัดจาก Storm และ Dark Willow ตายไปอีกตัวหนึ่งโอ้โหสองตัวนี้แบบเล่นกันอย่างช่ำชอง เก็บไป สาม ตัวนะสามแลกสามไปเลยครับ fight นี้ แต่ว่าทีม Dire เสีย Aegis ด้วยนะ โดยความที่ Dark Willow Crit เนี่ยเล่นต้นเกมกลางเกมไว้อย่างทรงพลังมากทำให้ทีมได้เปรียบนะครับสเปกเตอร์เนี่ยก็เลยได้คาถาฟ้ามาแล้ว และนี่ครับ Shadow Step อัด Winter Wyvern ไป ตี Winter Wyvern ด้วย Desolate ตายคาน้ำแข็งไปเลยนะครับ combo Spectre Storm เนี่ยเป็น combo ที่ต้นเกมไม่เท่าไหร่ แต่พอ late game เมื่อไหร่โคตรโหด เพราะว่าเห็น vision ฮีโร่ปุ๊บเก็บได้เลยนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ย Winter Wyvern โผล่ใน map คือตายเลย และ Storm ครับไปเห็น Batrider ครับ ภาพเดิมครับ Storm พุ่งใส่ Spectre กด ulti มาเลยครับจังหวะนี้ครับ Spectre มาช่วยตีครับ ได้ได้ Batrider อีกตัวไปเลยนะฮะโอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับไอ้ Dark Willow เนี่ยยังอยู่ตรงกลางๆอยู่เลยนะ ตามไอ้สองตัวนี้ไม่ทันแน่ๆนะไอ้ Spec กับ Storm เนี่ยและ Dark Willow ครับจังหวะนี้ครับโดน พี เอ blink ใส่คลิกไปครึ่งหลอด เปิด Shadow Realm ทันครับแล้วก็ blink ออกมาชิวๆอันนี้คืออีกหนึ่ง combo ของเรานะ คือ Shadow Realm เนี่ยมันอยู่สี่วิ เอ้ยไม่ใช่ห้าวิ ทีเนี้ยถ้าเกิด Shadow Realm แล้วไม่โดน damage อ่ะก็สามารถ blink ต่อได้นะครับ ทีนี้กลายเป็นว่า Undying ตายแทน แต่ว่าทีม Dire เนี่ยก็เห็นตำแหน่งรูบิกได้รูบิกเหมือนกันนะครับ ถึงการเงินจะนำเยอะแต่ตอนนี้ทีม Dire ยังดันบ้านไม่ได้นะครับ ทีม Radiant เกิดครบเลย Dark Willow ได้ Hex มาครับ จะเดินหาเป้าหมายซะหน่อยนะครับ สามารถ blink ไป Hex แบบเซอร์ไพรส์ได้เลยครับ เห็น Batrider แบบแวบๆแต่ไม่เห็นคนอื่นนะ คริสจะเดินขึ้น high ground มาแต่อยู่ๆโดนโดดใส่ เอ้า Dark Willow ตายตัวแรกแบบกด skill สองไม่ทันครับ พี เอ โดน Echo Slam เต็มๆ Spectre ลงมาอัดใส่ Phantom Assassin fight นี้ก็ไม่รอดครับรูบิกโดน Storm พุ่งใส่ต่อรูบิกก็ตายต่อเลยนะครับ ตายไปทีมละสองตัวครับ มาซี่ครับต่อย Earthshaker อยู่ แต่ Storm ดูดมาซี่เอาไว้ Earthshaker หันมา Fissure Spectre มาช่วยตี ทีม Dire เก็บได้ไปถึงสามตัวนะครับ ทีม Radiant ได้สองตัว โอ้โหแลกกันไปอีกแล้วนะฮะ fight นี้ สามสิบเอ็ด นาทีผ่านไปจังหวะนี้ฮามาก แต่เราต้องดูในมุมมองของ Storm Spirit นะ Winter Wyvern ครับโผล่มาปุ๊บโดน Spectre เก็บตายไปภาพเดิมครับ Storm เนี่ยตอนนี้มีการ deward ได้ด้วยนะ และวิ่งมาเลนกลางครับ ทีม Radiant เนี่ยก็โผล่อยู่เลนกลางหลายตัวครับ เห็นรูบิกอยู่ครับ เห็น พี เอ ด้วยครับ Spectre กด ulti หาคนต่อ Storm ครับเห็นมาซี่ครับพุ่งเข้าใส่มาซี่กด บี เค บี Storm จะพุ่งหนีแต่มาซี่ครับ dispose Storm ได้แบบโคตรไกลนะ Storm ตายไปเลยนะ ไม่รู้โยนได้ยังไงนะไกลขนาดนั้นผมเห็นแล้วก็งงเหมือนกันนะ Storm ถึงกับพิมพ์ question mark เลยนะ บ้าบอนี่มาซี่หรือลูฟี่ พอ Storm Spirit ไม่อยู่เนี่ยทีม Dire ก็ fight ไม่ง่ายนะเจ้านี้ Spectre ครับโดนเปิดใส่ก่อน Dark Willow blink มา Hex มาซี่และ Blade Lamp อัดใส่ damage จาก Dark Willow เยอะมากมาซี่ตายไปเลยนะแต่พอ Shadow Realm หมดเนี่ยก็โดน พี เอ ฟันหน้าแหกไปเหมือนกัน ไม่มีอะไรมาช่วยแล้วครับ Spectre ครับตอนนี้พยายามเล่นเต็มที่ไล่ พี เอ มาปามีดใส่ Earthshaker โดดไล่มาด้วยครับ พี เอ ครับ blink หนีไปที่ Undying แต่ว่าโดน Earthshaker ตันอยู่ดี แล้วโดดตามไม Echo Slam อัดได้ พี เอ ไปครับ แต่ Spectre เนี่ยก็ต้องหนีไปแล้วเพราะเลือดน้อยมากครับ Earthshaker ครับโดน Batrider เผาไฟโดนหนีออกมา แต่ก็ไม่รอด แล้วก็เสีย Undying ไปด้วยนะครับ เท่ากับว่าทีม Dire ครับได้สองตัวแต่เสียไปถึงสามตัวครับใน fight นี้นะ โอ้โหเกมนี้มันยังไม่จบนะครับ Dark Willow EG Crit เกิดมาก็ต้อง fight ต่อทันทีครับ เมื่อ Storm จะไล่ Rubick ตรงนี้แต่ว่าโดน Winter's Curse แช่ไว้ Dark Willow late game เนี่ยจะเล่นยากกว่าช่วงต้นเกมนิดนึงตรงที่ว่าศัตรูจะแก้ Curse Cloud เราได้ แต่ว่า damage จาก Bedlam เนี่ยก็จะยังแรงมากอยู่ดีครับจากวันนี้Terrorize ใส่ Batrider และนี่ครับ Bedlam อัด damage ใส่ Winter Wyvern ตายไปเลยนะ damage โคตรแรงครับไอ้ Winter Wyvern เลือดเต็มคือตายไปเลย แต่จังหวะนี้ครับเสีย Spectre ไปแล้วครับ Crit ตอนนี้ไม่สามารถ fight ได้แล้วครับกาง Bramble Maze เอาไว้แล้ววิ่งออกไปเลยครับ skill ที่ late game เนี่ยมีผลน้อยมากเลยบางที ก็คือ Bramble Maze นี่แหละที่ศัตรูเนี่ยไม่ค่อยกลัวโดน root แล้ว คือบางทีโดนก็แก้ได้ บางทีก็หลบได้ บางทีต่อให้โดนก็ไม่ค่อยเป็นไรอะไรเงี้ยนะครับ ทีม Dire เสีย carry ไป ก็เลยกลายเป็นว่าอาการหนักเลยครับตอนนี้ เกมกลับมาสู่สีและจังหวะปาฏิหาริย์ Dark Willow ก็ใหม่แล้วครับ เมื่อ Storm กับ Earthshaker เข้าไปเก็บ Marci ได้ แต่โดนไล่คืนแบบยับเยินเลยครับ Earthshaker นี่คือตายไปก่อนเลย Storm mana หมดโดนไล่ต่อด้วย Dark Willow กำลังจะวิ่งมา save และเห็น พี เอ นั่นไหม Bramble Maze blink มา Hex Curse Cloud และ Bedlam อัดหน้า Phantom Assassin Phantom Assassin เลือดเต็มตายไปเลยนะครับ solo kill carry เงินหนึ่งในเกมได้เลยครับ Dark Willow นะครับ damage มันแรงจริง ๆ นะครับ skill Bedlam อันนี้ครับ Bramble Maze อัดเข้าไปในป่าต่อ Batrider ไปไหนจะไปไหน มี Curse Cloud ใส่เข้าไปครับ ทางนี้ Batrider ครับจับไว้ด้วย lasso แต่ว่า Curse Cloud ระเบิดพอดีก็เลยต่างคนต่าง stun ไม่ได้ทำอะไรกัน Shadow Realm จังหวะนี้ แต่ว่าโอ้โห Shadow Realm แล้วก็โดน Winter's Curse ก็เลยไปไหนไม่ได้เลยครับ ยืนติดตีเพื่อนอยู่ แล้ว Winter's Curse หมดก็ตายไปครับ Storm buyback กลับมา แต่ว่าโอ้โห Batrider จังหวะนี้เผาอันนี้ยิ่งตายไปแล้วด้วยนะครับ Storm buyback มาเก็บ support ที่เหลืออยู่ ดูด Rubick เข้ามา และพยายามจะตี Spectre ครับก็ได้ฆ่าไปด้วยนะ Winter Wyvern กับ Rubick ตายไปนะ เกมนี้ครับการเงินเหลือห่างกันแค่ สองพัน ครับ โคตรบ้าบอสูสีมากๆนะครับ แต่ว่า Dota ทูเนี่ยก็คือหนังหักมุมดีๆนี่เอง ตราบใดที่เกมยังไม่จบเนี่ยเราก็ไว้ใจไม่ได้เลยนะ ทีม Radiant เนี่ยกลายเป็นว่าจะ fight ทะลุ Aegis เฉยเลย Winter Wyvern โผล่มาปักวอร์ดครับ โดนฆ่าไปก่อนเลยครับ คือตายไปเลยนะแบบเร็วมากครับ ทีม Dire ได้ใจจะจัดครับ มี Aegis ด้วยไง แล้วฝั่งตรงข้ามตายหนึ่งตัวด้วย Storm พุ่งมาอย่างไกล แต่ปรากฏโดน Batrider จับ พี เอ เข้ามาตี Storm ตายไปเลยนะ Dark Willow เนี่ยจะมาซ้อนเพื่อนครับ ไม่ทันเลยครับ Crit วิ่งมาเหมือนจะมา Hex พี เอ แต่ว่าระยะไม่ถึงเขากด บี เค บี ก่อน Shadow Realm วิ่งหนีออกมา แต่ว่ามันไม่พ้นจริงๆอะ Shadow Realm หมดปุ๊บก็คือโดนโดนต่อเลยครับ ตายไปเลยนะ Terrorize เมื่อกี้โดนแค่ Rubick ตัวเดียวไม่ช่วยอะไรเลย ทีม Dire เสียไปแล้ว สองตัว Earthshaker ครับก็ไม่ถอยเข้ามาเล่นต่อ โดน Batrider จับด้วย lasso และตายไปอีกตัวนึงครับ ทีม Dire ครับตายไป สามนะครับ Spectre ครับตอนนี้ Spectre ไปแล้วนะ <laughs> Undying ตายไปอีกตัว สี่ ตัวนะตายเกลี้ยงเลยครับ และทีม Radiant ไม่ตายแม้แต่ตัวเดียวครับ หายนะแล้ว แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบ้านสะอาดนะครับโดนทีมไว้ขนาดนี้ แม้แต่ Aegis ที่สเปกเตอร์เนี่ยก็ไม่ช่วยอะไร เพราะว่าอยู่คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ Storm ตายนานเกินไปนะ ทีม Radiant ครับได้ barracks เลนกลางไปทั้งเลนเลยครับ การเงินกลับขึ้นนำไปด้วยนะครับนำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนนี้ เกมยืดยาวมาจน Dark Willow level ยี่สิบห้า นะครับ crit ได้ talent บวกเวลาของ Terrorize หนึ่งจุดห้า วิครับ กลายเป็น stun หมู่ ห้าจุดห้า วิ โคตรโกงนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะ stun หมู่แบบกว้างๆด้วยนะ ทางนี้ Dark Willow ครับ เจอ Batrider blink มากด Curtain Call Hex ก่อนเลย Batrider ครับโดนเก็บไปตายไปก่อนเลยนะด้วยฝีมือของคริสนะ Winter's Curse รอบนี้ตัดไม่ทัน ทีม Dire ไล่ต่ออีกครับ และ Dark Willow ครับเดินหาคนอื่นด้วยครับ หาตำแหน่งฮีโร่ตัวอื่นครับ ปล่อยเพื่อนไล่เอมังกรนี้ไปครับ ทาง Winter Wyvern ครับถ่วงเวลาเต็มที่แล้วก็ตายไปเลยนะครับ โอ้โหคริสเมื่อกี้แบบเอาจัดนะ เห็นปุ๊บวิเดียวคือ blink Hex เลย ตายเลยนะ Hex ที่ออกมาตั้งแต่ช่วงกลางๆเนี่ย ก็มาใช้คุ้มเอาจังหวะนี้นะฮะ กลายเป็น kill สำคัญเฉยเลย เพราะว่าหลังจากได้เก็บ สอง ตัวเมื่อกี้เนี่ยทีม Dire ครับมีความพยายามลองขึ้นบ้านเลยครับสเปกเตอร์ครับมายืนตีป้อมเลยครับ Dark Willow กาง Bramble Maze ล้อมไว้ให้นะครับ ถ้าเกิด พี เอ blink เข้ามาเนี่ยจะโดนรู้ทันทีเลยสเปกเตอร์ยืนตีป้อมชิวๆครับทางนี้ทีม Radiant ครับเสีย fortify บ้านแล้วครับ และ Batrider ซื้อเกิดมาเลยครับ ทางนี้ Batrider ซื้อเกิดมาปุ๊บสเปกเตอร์ครับรีบวิ่งออกเลยครับ Dark Willow ครับรีบ Hex Batrider ไว้ก่อน มันจะได้ไม่ต้องจับใคร ทีม Dire ถอยมาก่อนทั้งทีมเลยนะฮะ ก็เป็นการ Hex ที่สวยมากนะเมื่อกี้นะ ตัดจังหวะ Batrider เอาไว้ได้ เกมตึงมากเพราะว่าตอนนี้ฮีโร่เกิดครบแล้ว ทีม Dire ครับ smoke วิ่งไปทางซ้ายครับ เพราะว่าไม่มีฮีโร่ทีม Radiant โผล่ด้านล่างเลยนะครับ มันต้องอยู่ในป่านี้แน่นอนครับ คริสครับ ping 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 ไป และ Storm ครับเจอคนครับ สเปกเตอร์กด ulti มา คริส blink มายิง Terrorize ใส่ เรียก บี เค บี ได้ สอง ตัวเลยนะ รูบิกโดน Terrorize ไปติด Fear ห้าจุดห้า วิ โดน Shadow Realm อัดไปด้วย Winter's Curse ตัดจังหวะได้ดีครับ Dark Willow ครับวิ่งตามเพื่อนเข้ามาครับ Curtain Call อัดเข้าไปกลางวง รูบิกครับตายไปแล้วนะ และ พี เอ ครับเจอ Hex แล้วโดน Bedlam ถูใส่ พี เอ ไม่ได้เล่นเลยครับ fight นี้ครับ คือด้วยความที่มันจำเป็นต้องลั่น บี เค บี เร็วไปหน่อย เพราะโดน Terrorize เมื่อกี้ ก็เลยทำให้ บี เค บี หมดปุ๊บทีม Radiant fight ไม่ได้อีกเลยครับ รูบิกโดนไล่ยันบ้านเลยครับ กด skill Marci ช่วยตัวเอง และรูบิกเนี่ยก็รอดไปได้นะฮะ ทีม Dire ได้เก็บฮีโร่สามตัว วิ่งขึ้นบ้านกันมาทั้งทีมทันที ตอนนี้ทีม Dire ไม่รออะไรอีกแล้วครับ รูบิกโผล่มาโดนโดดใส่ สาม ตัวตายไปเลยครับ Dark Willow กำลังวิ่งตามเพื่อนมาด้วยนะ สเปกเตอร์กับ Storm และ Earthshaker ต้องการ end เกมนี้แล้วแบบไม่ต้องเอา barracks ใดๆทั้งนั้นนะ เพราะเดี๋ยว พี เอ กับ Batrider มันจะเกิดมาทันครับ Dark Willow ครับมีการมา Bedlam เคลียร์ creep เล่นนะ แต่ตรงนี้ครับโอ้โหดูความตั้งใจในการตีบ้านนั้นสิ โอ้โห ช่วยกันตีสุดๆนะ และเอ้ายังไงเนี่ย มีมาซี่ติดอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว ทาง Dark Willow ครับวิ่งมาถ่วงเวลาครับ นี่แน่ Hex ไปอย่ามายุ่งนะฮะ อย่ามายุ่งตรงนี้ขอตีบ้านแบบ clean clean Winter Wyvern ครับ ตายไปนะเหลือมาซี่ตัวสุดท้าย มาซี่ครับโดดมาแบบอยากท้าทาย โดน Abyssal Blade stun ครับ และ บี เค บี อยู่ บี เค บี หมดเมื่อไหร่ตายแน่นอนเอาตายไปเลยนะครับ เจอเชคเกอร์ทุบใส่นะครับ และเรียบร้อยนะครับหันกลับมาตีบ้านต่อบ้านแตกไป ทีมไดเกมนี้ครับ ชนะได้สำเร็จครับ EG Crit Dark Willow นะครับ เล่นอย่างดีในเกมสุดบ้าคลั่งนี้นะฮะ แล้วก็จบไปกับเกมสุดมันนี้ที่ EG Crit เล่น Dark Willow เอาไว้ได้อย่างแซ่บมากนะฮะ ต้นเกมนี่คือแบบเดินสู้แบบไม่หยุด จนแบบมันสร้างโมเมนตัมที่ดีมากให้แบบสเปกเตอร์รวย Storm รวย และแบบช่วงเวลาที่เกือบจะโยนไปเนี่ย ก็ยังกลับมาได้นะด้วยความโหดท้ายเกมของ Spectre Storm Spirit และความว่องไวในการ Blink Hex ของ Dark Willow นะเรียกได้ว่าเนี่ยเป็น สอง ไอเทม combo เนี่ยพลิกเกมได้เลยนะ Blink มา Hex คนแล้วก็เก็บคนได้เลยครับ โอเคก็หวังว่าจะชอบกันนะครับทุกคนขอบคุณมาก ๆ เลยนะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้และมีอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ